สวัสดีครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะแนะนำกีตาร์ Cordoba Stage Guitar นะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่บริษัท Cordoba นะครับ เพิ่งวางตลาดเมื่องาน NAMM ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่จัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ และนี่คือกีตาร์ที่ต้องเรียกว่าได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม แล้วก็ได้รางวัลกีตาร์ยอดเยี่ยมในงาน NAMM ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ด้วยนะครับ นี่คือกีตาร์ Stage Guitar ที่เป็นกีตาร์ดีไซน์ออกมาเป็นกีตาร์ลำตัวบางนะครับ แต่โดยปกติลักษณะกีตาร์แบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะทำเป็นลำตัวตัน แต่ในกรณีของกีตาร์ Cordoba ตัวนี้นะครับ จะเป็นกีตาร์ลำตัวที่เรียกว่าเป็น hollow นะครับ มีการ craft ด้านในด้านนอกนะครับ ไม่ได้เป็นลำตัวตัน มีความเป็นอะคูสติกสูงนะครับ ในขณะที่กีตาร์ดีไซน์ออกมาเป็นกีตาร์แบบสไตล์ไฮบริดนะครับ คอขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็นคอที่มีความกว้างกำลังพอดีนะครับ เป็นกีตาร์สายไนลอนสายเอ็นนะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวปิกอัพของ Fishman ที่ดีไซน์ให้กับกีตาร์บริษัท Cordoba โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้มี volume นะครับ แล้วก็มีโทนนะครับ ที่สำคัญปุ่มที่สามเนี่ยสามารถที่จะ blend เสียงระหว่างไมโครโฟน ข้างในนี้มีภาครับที่เป็น piezo และไมโครโฟนผสมอยู่ เราสามารถที่จะเลือกนะครับผสมเสียงระหว่างไมโครโฟนกับ piezo เข้าด้วยกันนะครับ ชอบอยากให้มีเสียงความเป็นอะคูสติกนะครับ ก็ blend ตัวที่เป็นไมโครโฟนเข้ามานะครับ ลักษณะของเสียงนะครับ โทนเสียงก็จะมีความเป็นกีตาร์ที่เป็นสายไนลอนแบบไฮบริดกีตาร์และมีความเป็นอะคูสติกผสมอยู่นะครับ ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสวยเหลือเกินนะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เป็นลายที่เห็นนี่เป็น veneer flame maple นะครับ craft ลงบนไม้ที่เป็น Sitka spruce นะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ ด้านข้างด้านหน้า เออด้านข้างด้านหลังเป็นมะฮอกกานีนะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่ถูกดีไซน์ออกมาสำหรับตั้งชื่อเลยนะว่าเป็น Cordoba Stage Guitar นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกนะครับของบริษัท Cordoba Stage Guitar ตัวนี้ในประเทศไทยนะครับ ทาง CinGuitars เองเป็นผู้แทนจำหน่าย แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะจับจองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปตัวอย่างให้ฟังเสียงสั้นๆนะครับ จากคุณแอน Emotion Town นะครับ ลองไปฟังเสียงกันดูครับ เป็นยังไงครับ ได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่กำลังอยากจะหากีตาร์ที่เป็นกีตาร์ สายไนลอนนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในการเล่นบน stage บนเวทีนะครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นอะคูสติกนะครับ ผสมกับความเป็น electric นะครับ คือเป็นภาคไฟฟ้าที่พร้อมใช้งานลำตัวบางนะครับ มีตัวที่เป็นส่วนของเว้าบริเวณ body นะครับ craft ลงไปทำให้ เล่นง่ายขึ้นนะครับ เวลากอดนะครับ ก็เป็นกีตาร์ที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Cordoba Stage Guitar ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ทาง Cin Guitars กำลังเปิดรับจองนะครับ ทาง Cin Guitars ได้สั่งไปจำนวนหนึ่งนะครับ และคิดว่านะครับ คนที่อยากจะได้กีตาร์ตัวนี้นะครับ ให้รีบติดต่อทางทีมงานนะครับ ในโพสต์นี้นะครับ กีตาร์ตัวนี้มีความโดดเด่น และได้รับรางวัลชนะในงาน NAMM สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ สามารถติดต่อได้แล้ววันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ทาง ไลน์ แอด ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ นะครับ หรือว่าจะแวะไปที่สาขา ขอบคุณที่ติดตามชมครับ